Oh. boy. did Illumination One. What's your situation? Over. My father once told me. A wise hunter knows how to respect his prey because they die in fear. Fear. It made the people of Asaran suffer from a catastrophic disaster. Havoc. Those damned souls made us kill each other. Turn our homeland into a war zone. Transformed our elite hunters to mere lands lined up to be slaughtered. hãy tiếp viên Will be the last vision that you ever have in your life. 81 people died, nearly 300 people were injured in the local conflict. Refugees have exceeded 6,000. The conflict. Maman, are these real? These poor people, they. The news never shows you the full picture. Kami, do you remember that explosion? Those locals with our car is a piece of fat meat. Resulting to violence whenever their demands aren't met. But those innocent people, what have they done wrong? So, where do you think those armed forces come from? Seeds of ignorance are deeply rooted in them, bearing the fruits of guilt. Avik wants to use the power of technology to bring the whole world into a better future, with some time and cost. GTI continues the mission of Delta Force. My father was a Delta Force operator. But he didn't make it to the end. Oh. So I followed in his footsteps, and here I am. We fear no battle. Diamond Hotel, target spotted. Nor do we spare any foe. Target locked. Each man steps onto the battlefield for a different reason. But there is only one goal. ชื่อกันนะทุกคนไม่ลืมว่าจะเป็นชาลี26อยู่แล้วอาจจะสงสัยนะว่าเป็นชื่อจากอะไรผมสมัยผมเรียนนะทุกคนนะเป็นเะไรอย่างเนี้ยอาา่าฮะใครใครอารีนาเบรกเอา Operators, we are arriving at the target area. This mission is going to be difficult. You need to gather the supplies by. Ah yeah. Oh uh, many people? Ah yeah, you're ready. Let's share. let Game. Eliminate enemies to get supplies. Being eliminated results in losing all carried supplies. Like an arena ยิงเพื่อป้นนะพวกเราเนื่องจากาการกระจอกศัตรูคุณสามารถเก็บสเบียงของเขาดอกไปได้หากคุณถูกกำจัดคุณจะเสียสเบียร์คุณไปคล้ายๆกันกน,กนะโอเคโอ้โหเำมเมาช้ามากขอยัดโอรุ่นพี่มันต้องระดับนี้ทุกคนโอเค เตรียมเข้าทัชได้โจมตีมันเหมือนมันเหมือนกับวอลโซนมากทุกคนการคลุกปืนอะนะเหมือนวอลโซนเลยอันนี้ก็เก็บของนะเหมือนอะไรน่าไปเอากด M เพื่อรวมแมปมาแล้วคนน่ะโอ้โห มาอย่างไรคิไซด์รมาณี้การหาสิ่งของมักมาเพราะความเสี่ยงุยดนี่สวยจังเลยเสียงอะไรเสียงอะไรีสกิลทุกคนอะ กาัดกรอบโอเปอเรเตอร์คนอื่น,ออนเพื่อแย่งชิงทรัพยากรมูลค่าสูงที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วพื้นที่หรือเลือกที่กระจัดหรือเลือกที่จะกำจัดพวกเขาและยึดสเสบียงมาเป็นของตัวเองออง่ายๆเลยฟาร์ม <laughs> ฟาร์มก็จบตัวกปืนดีนะเนี่ยไอ้หนู

เลงอยู่ก็สามารถเปลี่ยนแมกกาซีนได้โครเทพมันเป็นเซียนมากเลยอ,นนอันนี้คืออะไรอะ่ะอ,อ๋อนี่แค่ชี้ไปก็มีราคาบอกแล้วทุกคนกาวนทางนั้นเก็บเลยวันนี้คือวา่าไว มาของแดงต้องมาแล้วอของทองเก้าหมื่นทุกคนอันนี้ห้าพันเนี่ยช่องก็ใหญ่รวยเท่าไหร่อันยัดส่องก่อนอันนี้เหรียญน,นะสองพันเออเอาไปก่อนเนะไปจับอันนี้คือจุดออกก่อนจุดหลบนี้น Target located. Cautious about the remaining time and make sure you arrive at the extraction point before the countdown ends. I don't know นีเจ็ดพันทุกคนอันนี้หมื่นสามนะอันนี้ราคาสองพันอันนี้เลือดเหลือสามสิบเดินทางขวาโอเโอ้ยอันนี้มันช่องยาไอ้หนูไม่แบนี้ปึ๊บต้องแก้มูลค่าพันห้ากระจอกมากโอเคทุกคนแค่นี้เราก็ออกได้ละเดี่ยวการขบมปืน ผมไม่ยากเลยทุกคนนะนะชอบมากเลยอ่ะถ้ามันสวยออกมากโอ้โหมูลค่าการออกคือ4แสนเลยทุกคนแม่มันมากกว่าการเล่นอะเรนาเพ็กเอาเลยอันนี้ทุกคนนะกระเป๋า เป็นในแมทอยู่ด้านทางซ้ายอ๋อที่เก็บของอยู่ด้านขวาโอเคเราเคลื่อนย้ายทั้งหมดไปเลยแล้วกันแล้วเรา Recovery. ก็ไปล็อบบี้นะปึ๊บแทบเพื่อคุณพังไหมฉันจะแก้ให้ไอ้นี่มันเข้ามาจัดของเหรอปะไอ้เราก็ซ่อมแซมก่อนนะนี่โอเคซ่อมไปก่อน ทำทรงเหมือนเล่นเป็นทุกคนจะใช้เป็นกระบอกนี้แล้วกันกระสุนนี้วันนี้เจาใช้กระสุนอ๋อแปดห้าห้าหรอทุกคนรู้สึกว่าเกมเปลี่ยนมาไงหมก็มาอัน

เดินทางซ้ายไม่เสียงนะฮะนี่เป็นสัล์ของคนเฮ้ยปวดเซฟปวดเซฟเลยใช่ไหมไม่ใ่เฮ้ยอันนี้คือเลขอะไรวะเิ้มเบิ้บเบิเนะร อนนี้เก้าไหอันนี้ขีดอะไรสูนหลบนะเข็ดวัดเรียบร้อยเสียงอะไรเสียงไครวิ่งไปมา ยียงยิงกันข้างล่างก่อนเก็บก่อนนะไม่รู้ว่าอันไหนแพงไม่แพงนนี่ค,คืออะไรนะกดเซิร์ฟเวอร์ก่อนสองพันมีขีดก,การ์ดด้วยไอเหรอเหมืนอนอะไรนะเป็นเอา

ติดกันเสร็สรวา,านอะเดด้วยปึ๊บหนึ่งนาทีเราทำไงต่อ,ต,อต้องลุกอเก็บไปด้วยก่อนนะไปสั่นนะก่อนนะระเบิดซีโฟนี่ไม่ควนออกปะหรือว่าอา๋อระเบิดตรงนี้เหรอเราเข้าไปข้างในใช่ปะ

ของมุ่งมัไม่ฟังได้ยีงเอ้ยแล้วทำไมยิงคนตายแล้วไม่ฟังคน <c oughs> ไม่นะไม่นะเพื่อนชาญวันนี้ไง เป็นบอดกันกมดโอ้อยอันนี้ผมมาตัะของฟ้าไปแล้วกันอุย้ยกาแฟเจ็ดหมื่นสุดยอดยอ,อดสุดยอดกาแฟเราได้มาเจ็ด แสนกว่าแล้วมันสองแสนแล้ว <_ d ata> ขบวน,นขึ้นได้ไหมเออยยันตำรวจก่อนเลยอุ้ยขี้กล้าีกแล้วโอ้โหอยู่นี่อะไรโอเอันนี้พอได้พอได้เอาเลย เวเกียเหมือนเกมนี้จะมีเล่นโทรศัพท์้วยนะทุกคนมือถือก็มีนะเกมเคีเสียงร้องข้างในวะ finish them all

ขวาก็มีไซส์ก็มีไปทุกคนทุกคนช่กันด้วยขอยัดขื้นมสเยียมอ่ะ วุ้ยทุกคนของอ,อกช่องอะไรอ่อัน,นี่คืออะไรอะ่ะสงสัยในขณะที่เพื่อนกำลังโบวกกันอยู่ชาลีทำอะไรฮะชาลีเจ็บของฮะนี่เก้าร้อยไม่ดอจริงหือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นจบชาลีแล้วฮัลโหลโว้ เยี่ยมมากกระสุนเยี่ยมมากลุงเยี่ยมมากสวยนะเพื่อนยังเงียบอยู่เพื่อนยิงใคร บอสไดอเปล่าอันนี้คือยาฆ่าเชือ้อครับยวปวดทุกคนเม่นยหรบอสสำเร็จใช่ไหมอุ้ยโอ้โหดีเอฟ ไม่น่าเหลือุยขอบคุณมากเพื่อนมึงไม่เก็บใช่ไหมเท่าไหร่เนี่ยหกหมื่นโอเคหกหมืไปออกแฟมอ่ะอันนี้คือขอมงมุ้งขอบคุณครับอ,อัน,นี้คืออู๊ โอ้กูมากระบ,บอปะเนี่ยทำไมเพื่อนมเก็บเยล้าบาอุ้ยเก่งหมหดหมดหวนี้มดนะอุยออ้ยวุนเฮ้ย

รับนี้สำเร็จทุกคนโอ้ไ oh ม่ก็หกแสนหนึ่งหมื่นหกพันมาทุกคนแม่เราคิวตาบอดทั้งนั้นเลยนะน,นี่เนี่ยไอ้ค <c> ง <oughs> นี้ก็น่าจะเป็นบอดเหมือนกันทุกคนไม่ไฟ์มาเลยเลยโอเคของที่เราได้ก็จะประมาณนี้นะเราได้ของ อันนี้เรียกว่าของแดงปะโอ้ยใช่อันนี้มานี่ของทองทุกคนนี่หกหมื่นนะเอ้ยอันนี้ 60, นะเก้าหมื่ 90, นเลยของม่วงนะสุดยอด e s โอเคทุกคนถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กด s u b s c r i b ์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมอาจจะมาอีกนู่นเขานะผมอาจจะอัดคลิปนี้ยาวๆเลยนะให้ผมส่วนตัวว่าผมชอบมากเลยผ้าปันสวยแล้วก็ปืนเนี่ยคุมไม่ได้ยากเหมือนอไร A o, นะเบรกเอาอินฟินิต่ละแม่งสุดจินตนยการอะเกมนะเกมนี้ก็พอได้คุมเหมือนเอ่อบอลโซนอะคอร์บิตี้บอลโซนเออก็เป็นกำลังใจให้ผมเลยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน